สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้กันในหน่วยเดินทางทั่วไทยนะคะ เดี๋ยวครูพร ครูเจน ครูลินจะมาเคลื่อนไหวร่างกายให้เด็กๆดูนะคะ แล้วเราก็มาเต้นตามกันเลยค่ะ พร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E-I-E-I-O ข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงเป็ด E-I-E-I-O ตรงนี้ก็กาบกาบตรงนั้นก็กาบกาบนี่ก็กาบนั่นก็กาบทุกทุกที่ก็กาบกาบรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E-I-E-I-O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E-I-E-I-O และข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงม้า E-I-E-I-O ตรงนี้ก็ฮีฮีตรงนั้นก็ฮีฮีนี่ก็ฮีนั่นก็ฮีทุกทุกที่ก็ฮีฮีรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E-I-E-I-O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E-I-E-I-O และข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงวัว E-I-E-I-O ตรงนี้ก็มอมอตรงนั้นก็มอมอนี่ก็มอนั่นก็มอทุกทุกที่ก็มอมอรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E-I-E-I-O
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เคลื่อนไหวตามคุณครูกันได้ไหมคะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆ เคลื่อนไหวร่างกายตามคุณครู แล้วก็ถ่ายภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูพร ครูแจน ครูลินก็ลาไปก่อน ค่อยเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้นะคะมาเจอกับคุณครูแจนนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นั่นเองค่ะ หน่วยเดินทางทั่วไทยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหน่วยเดินทางทั่วไทย เราจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างค่ะ ตามคุณครูมาเลยนะคะเด็กๆ เรื่องแรกนะคะที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ก็คือ 1. รู้จักสำรวจการเดินทางนั่นเองค่ะเด็กๆ การเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะจำเป็นต้องเลือกใช้ยานพาหนะให้เหมาะสมกับการเดินทาง เพื่อให้เราเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะคะ เช่น การเดินทางทางบกนะคะ เราใช้รถยนต์ รถไฟ การเดินทางทางน้ำนะคะ เราก็จะใช้เรือพาย เรือโดยสาร และการเดินทางทางอากาศ เราใช้เครื่องบินนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปกันนะคะเด็กๆ สำหรับเรื่องที่2นะคะ เด็กๆที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือเรื่องยานพาหนะทางบกนะคะเด็กๆ เด็กเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทางทางบกนะคะ มียานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางมากมายนะคะ เราควรเลือกใช้ยานพาหนะให้เหมาะสมกับการเดินทาง และระยะทางเช่น ถ้าเดินทางไปใกล้ๆบ้าน ควรใช้รถจักรยาน หรือรถจักรยานยนต์ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว แต่ถ้าต้องเดินทางไกลนะคะ ควรใช้รถยนต์ รถตู้ รถโดยสารประจำทาง หรือรถไฟนั่นเองค่ะ ในขณะเดินทางนะคะ เราต้องปฏิบัติตนให้ถูกต้อง ขับขี่หรือโดยสารยานพาหนะต่างๆนะคะ อย่างระมัดระวังนะคะ ไม่ประมาทนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและผู้อื่นนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องต่อไปกันนะคะ เด็กๆสำหรับหัวข้อที่3นะคะ เด็กๆก็คือเรื่องยานพาหนะทางน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทางทางน้ำนะคะ มียานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางได้แก่ แพ เรือพาย เรือหางยาว เรือโดยสาร ในขณะที่เดินทางทางน้ำนะคะ เราควรปฏิบัติตนให้ถูกต้องนะคะ และระมัดระวังไม่ประมาทนะคะ ไม่หยอกล้อหรือผลักกัน ไม่แย่งกันขึ้น หรือลงเรือนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและผู้อื่นนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวตามไปดูหัวข้อต่อไปกันนะคะเด็กๆสำหรับหัวข้อที่4นะคะก็คือเรื่องยานพาหนะทางอากาศนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กนะคะจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทางทางอากาศนั่นเองค่ะ เป็นการเดินทางบนท้องฟ้านั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งต้องใช้ยานพาหนะที่สามารถทรงตัวและเคลื่อนไหวไปในอากาศได้นะคะ เช่นเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ เครื่องร่อน ซึ่งเป็นการเดินทางที่รวดเร็วที่สุดและมีค่าใช้จ่ายสูงนะคะเด็กๆ จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่จะต้องเดินทางไปถึงที่หมายอย่างรวดเร็วค่ะ เพราะช่วยประหยัดเวลาได้มากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปกันนะคะเด็กๆสำหรับหัวข้อสุดท้ายในวันนี้นะคะ เด็กๆก็คือการเดินทางอย่างระมัดระวังนั่นเองค่ะ การเดินทางนะคะ เราควรเดินทางอย่างระมัดระวังนะคะ ไม่ประมาท มีวินัย รู้จักปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆนะคะ เช่น สัญญาณไฟจราจร ป้ายสัญญาณจราจร จะช่วยป้องกันและลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะทำให้เราเนี่ยค่ะ เดินทางได้ถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแจนก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆเรามาเจอกันในสัปดาห์นี้หน่วยเดินทางทั่วไทยนะคะ เรามาดูใบงานนะคะว่าคุณครูมีใบงานอะไรให้เด็กๆบ้างนะคะ แผ่นที่1ให้เด็กๆระบายสีภาพเรือนะคะ ระบายสีรูปเรือตามจินตนาการให้สวยงามใบที่2ให้เด็กๆระบายสีภาพรถตู้ รถตู้ที่เด็กๆเคยเห็นมีสีอะไรบ้างเอ่ย ใบที่3ให้เด็กๆระบายสีภาพเรือด้วยสีน้ำนะคะ เด็กๆนำพู่กันจุ่มสีแล้วก็ระบายสี ภาพเรือด้วยสีน้ำนะคะ ตามจินตนาการมาดูใบที่4ให้เด็กๆระบายสีภาพ เครื่องบิน เครื่องบินนะคะ ระบายให้สวยงาม มาดูใบที่5ใบที่5ให้เด็กๆติดปะภาพบอลลูนเด็กๆใช้กระดาษ สีกระดาษเหลือใช้นะคะนำไปจุ่มกาวแล้วก็มาติดปะ บนภาพบอลลูนนะคะ ตามจินตนาการนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูพรก็มีใบงานให้เด็กๆ5แผ่นเด็กๆอย่าลืมนะคะ เด็กๆทำกิจกรรมให้ผู้ปกครองถ่ายภาพ ให้ด้วยนะคะโชว์คุณครูด้วยคุณครูได้รู้ว่าเด็กๆได้ทำนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ